ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเก็บเชือกของเต็นท์กระโจม K2 นะคะ คือเชือกอันเนี้ยเราจะไม่ถอดเก็บไว้ เราจะเอาเก็บไว้แบบเนี้ย แต่ว่าเราจะบอกวิธีการเก็บที่มันง่าย แล้วก็ใช้ก็ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ วิธีการนะคะกางมือออกอย่างเงี้ยค่ะ สอดเข้าไปลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พันแบบนี้ค่ะ ให้มันไขว้กันลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่อยๆพันไปไขว้กันไปแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเหลือปลายเชือกไว้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ถอดออกจากนิ้วเราแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้ แล้วก็ใช้มือนี้นะคะกำเชือกไว้ค่ะ แล้วก็พันแบบนี้ค่ะ ย้อนหลัง ย้อนเข้าหาตัวเองนะคะ ย้อนเข้าหาตัวเองลักษณะนี้ชึบพอใกล้จะหมดม้วนเราก็เอานิ้วชี้นะคะ สอดไว้ แล้วก็นำปลายที่มันเหลือเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ เนี่ย เก็บแล้ว ต่อไปเราจะมาดูวิธีการดึงสายออกมาใช้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เราเก็บแบบนี้นะคะ พอเราจะใช้ใช่ไหมคะเราแค่ดึงค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ไม่พันกันด้วยนะคะ เนี่ยดึงออกมาอย่างเงี้ย ดึงออกมาใช้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะเหลือปมนิดนึงที่เราพันไว้ตอนจบอะค่ะ เราก็แค่คลายสายออก แล้วเราก็สามารถใช้ไอเชือกของเราได้เลยปกติ ง่ายไหมคะ?